สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เราจะมารีวิวผม GUNDAM ซึ่งเป็น GUNDAM วันนี้เราจะเป็น GUNDAM จากค่าย TT ผมจากค่ายจีนนะผมก็ จะเป็นตัวอะไรนั้นก็มารอติดตามชมครับแต่ว่าก่อนจะไปชมนะก็ไปกดนะครับติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป UNBOX นะครับผมก็ ไปติดตามชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ ก็นี่แหละผมเป็น ตัวGNX-704T ครับผมก็ ชื่อว่า AHEAD นะครับผมซึ่ง เป็น ตัวละครนะผมจากภาค ถ้าจะผิดน่าจะเป็น Double O มั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะ Double O ถ้าผมผิดพลาดยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะครับ เกาะตัวนี้จะมีขนาด เป็นไซส์ HG นะครับผม HG 1:144ครับผม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 14 15 เซน นี่ก็จะเป็นรอบๆกล่องนะครับผมก็ ตัวนี้ถือว่าออกมานานแล้วพอสมควรครับแต่ว่า มาดูกันครับว่า ด้านในครับผมจะเป็นยังไงผมจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกาลเวลามานานสักเพียงใดครับก็ มาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวเนื้องานเนื้อพลาสติกเนี่ย จะยังคง ดีอยู่หรือเปล่าครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับไป กล่องดูข้างในกันครับ ชิ้นแรกก็แผ่นรองมานี่ครับผม ก็ในกล่องก็จะมีเป็นแผงแบบ ใหญ่ๆมาเลยครับแล้วก็มี คู่มือ การประกอบครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดู ตัวของด้านของแผงกันนะครับว่า จะเป็นยังไงครับผม นี่เรา แกะออกมาแล้วครับ ชิ้นแรกเลยครับนี่ครับเป็น สติกเกอร์ครับผม stick to ไว้ติดตัวโมเดลครับนี่ก็จะเป็นแผง PC ครับ แผงถัดมาครับนี่ ในคู่ในนี้มันจะเขียนว่าแผง A ครับผมเนี่ยมาดูเนื้อพลาสติกกันครับก็ ถือว่า ใช้ได้นะผมไม่มีแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ การฉีดสีแม้เนี่ยตัวนี้คือแบบไม่มีรอยเลยนะครับการฉีดสีคือดีมากๆเลยนะครับ โอเค แผงถัดมาครับ ก็เป็นแผงB ครับผมก็ การฉีดสีพลาสติกก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับมาแทบจะไม่เห็นตำหนิการฉีดสีพลาสติกเลยนะครับก็มีบ้างครับแต่ว่า ไม่ได้มาก คือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคเนื้อพลาสติกก็ ออกแข็งๆครับผมไม่ได้นิ่มออกกรอบๆด้วยครับ ก็ เดี๋ยวไว้มาดูกันตอนประกอบอีกทีครับผม แผงถัดมาครับนี่มันจะมีแผงPC อีกหนึ่งแผงครับผม จะได้ PC มาทั้งหมด2แผงเห็นไหมครับโอเค แผงถัดมาก็นี่ครับจะเป็นแผง C ก็ดูจากรายละเอียดการฉีดสีพลาสติกก็ถือว่า ไม่ค่อยมีตำหนินะครับมีบ้างเล็กน้อยเห็นไหมครับเนี่ย มีรอยแบบเล็กๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับผมซึ่ง ก็ไม่ได้มากครับไม่ได้ทำให้ดูน่าเกลียดเลยครับก็ถือว่า ดีครับผม เนื้อพลาสติกก็ออกแข็งๆกรอบๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับตอนประกอบครับผมส่วนคู่มือนี่ครับเป็นภาพสี แล้วก็ด้านในครับผมเนี่ยเป็น แบบนึงนะครับ นี่ครับคู่มือ การประกอบก็ ถือว่า ละเอียดพอสมควรนะครับก็มันก็คือยกจากงานแท้มานี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นภาพสีนะครับนี่ คู่มือเนี่ยคือมันยกจากงานแท้มาเลยครับ เนี่ยเวลาประกอบเสร็จครับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เรามา ลุ้นอีกทีในคลิปประกอบแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ ก็มันช่วงสรุปนะครับสรุปก็ อย่างที่เราได้แกะกล่องไปนะก็ เนื้อพลาสติก ดี ไม่เรียกว่าดีแต่เรียกว่าการฉีดสีผมดีแต่ว่า เนื้อพลาสติกเนี่ยจะออกแข็งและกรอบครับผมก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนประกอบอีกทีครับว่า มันจะประกอบได้สนิทหรือเปล่าหรือว่าอาจจะต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่ามัน มีคนดูผมคอมเมนต์มาว่า อยากจะเห็น การแบบล้วงการขยายรูอะไรเดี๋ยว มาติดตามครับผม ชมตัวนี้เลยครับผมคิดว่าน่าจะได้ขยายรูได้ล้วงแน่นอนครับผม ก็มารอติดตามกันในคลิปประกอบแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคผมไว้รอติดตามคลิปประกอบตัวอาฮาร์ดกันนะครับอาฮาร์ด น่าจะอาฮาร์ดนะครับอาฮาร์ดอาเฮด โอเค GNX-704T จากค่าย TT ครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปประกอบนะครับต้องรอติดตามชมเลยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ